ดื่มไมโลทุกวัน พลังไมโล
ไป
เอานี้พี่โอ้โห
โอ้เบื่อพี่ไปเล่นข้างนอกกันไหมอ่ะ
อะไร ไปดิปะพี่มีแบบฝึกดีๆให้น้องวอร์มได้ฝึกเยอะเลย
อ่าครับ เยี่ยมเลยครับไป
ไป สวัสดีครับผมลีซอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวอร์มอัพครับ
ที่เห็นหน้าพวกเราในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับมันทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเล่นฟุตบอลตามสนามฟุตบอลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยมีกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมาครับก็คือกิจกรรมฝึก
ใช่ครับ
กีฬาที่บ้านกับไมโลครับ ผมก็อยากจะนำเทคนิคทักษะนะครับในการฝึกฟุตบอลเนี่ยมาแนะนำให้กับน้องๆได้ลองไปฝึกกันที่บ้านนะครับผมอ่ะน้องวอร์มครับ
ครับ
น้องวอร์มถนัดเท้าไหนก่อนพี่ถามเลย
ขวาไม่ถนัดถนัดซ้ายฮะ
คือถนัดซ้ายนั่นแหละ อี พี แรกเลยนะที่พี่จะมีแบบฝึกมาให้ก็คือว่าเป็นการควบคุมฟุตบอลด้วยเท้าทั้งสองข้าง
ครับ โอเค
วอร์มถนัดซ้ายใช่ไหมขวาอาจจะไม่ค่อยถนัดแต่เราจำเป็นต้องฝึกทั้งสองเท้าเพื่อให้เราคุ้นเคยชำนาญในการที่จะ
เยี่ยมเลยฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
control ลูกฟุตบอลครับผม
ครับ
ก่อนอื่นก็ไม่เหมือนเดิมครับ ไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
เปลี่ยนชุด โอเค
let's go ก่อนที่เราจะฝึกกันนะครับเราจำเป็นจะต้องวอร์มกันก่อนนะครับเราจะมีท่ามายืดกล้ามเนื้อกันนะครับจำนวนสามท่าด้วยกันนะฮะโดยท่าแรกครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อช่วงขาหนีบนะครับหรือหรือว่าช่วงขาด้านในคืออ้าขาออกตามที่เราถนัดเลยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ก้มลงไปเอามือแตะพื้นนะครับ นะครับค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็กลับขึ้นมานะครับท่าที่สองเป็นการก้าวเท้าไปข้างหน้าข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกเท้าอีกเท้าข้างหนึ่งก็ไปข้างหลังแล้วก็ย่อเข่าลงนะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือเรายืดกล้ามเนื้อช่วงที่เป็น โคนขาหนีบนะครับเพราะว่าเราต้องมีการที่จะขยับเคลื่อนที่แล้วก็เตะฟุตบอลนะครับ แบบนี้นะครับทำสลับไปเหมือนเดิมนะครับค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินะครับในแต่ละท่านะครับท่าที่สามนะครับเป็นการยืนอยู่ที่นะครับแล้วก็ใช้มือดึงหัวเข่าขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับพยายาม balance ตัวเองให้ได้นะครับให้ตัวเองอยู่นิ่งๆที่สุด นะครับค้างไว้ข้างละห้าถึงสิบวิเช่นกันนะครับสลับไปอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นสามท่ายืดกล้ามเนื้อนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะพร้อมต่อการที่จะไปทำแบบฝึกนะครับ ก็แบบฝึกแรกนะครับในวันนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่พูดถึงเรื่องของการควบคุมแล้วก็ control ฟุตบอลนะครับเราจะใช้เท้าทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ แตะสลับบนลูกฟุตบอล อ่ะแบบนี้น้องวอร์มทำให้ดูหน่อยครับ อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับนี่คือทักษะแรกที่เราจะฝึกกันนะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับ เช่นเคยครับจะเป็นการแตะสลับเช่นกันแต่ว่าจะเป็นการแตะสลับด้วยข้างเท้าด้านในนะครับสลับฟุตบอลนะครับไปมาไปมาให้อยู่ในการควบคุมของเราอ่ะน้องวอร์มเชิญ แบบนี้ นี่ใช้เท้าทั้งสองข้างครับมีใช้ footwork นะครับแตะบอลสลับเข้ามาซ้ายขวานะครับอันนี้คือสองแบบฝึกที่เราจะฝึกกันวันนี้นะครับ
ทักษะการควบคุมลูกบอลในวันนี้ ถือว่าเป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่ต้องใช้การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน และสามารถต่อยอดไปสู่ทักษะในระดับที่สูงขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมลูกบอลเพื่อหลอกล่อ หรือหลบหลีกคู่ต่อสู้ ไปจนถึงการทำประตู ดังนั้นน้องๆจึงควรหมั่นฝึกฝนทักษะนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อจะได้ลงสนามได้อย่างมั่นใจ
เราก็ได้ฝึกกันแล้วนะน้องวอร์มนะครับกับทักษะที่พี่บอกไปสองแบบนะครับคือการควบคุมฟุตบอลนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
challenge ละ
ครับ
นะครับอยากให้น้องๆได้ลองดูว่าจะ challenge กับเราได้ไหมนะครับอ่ะน้องวอร์มแบบแรกคือเป็นการเอ่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็น step เท้าบนบอลอ่ะคอยดึงบอลนะครับอ่าวิธีการแบบนี้นะเออเอาท่านี้ก่อนนะโอเคให้น้องวอร์มนะเดี๋ยวพี่จะจับเวลาน้องวอร์มลองทำนะแบบนี้
ช้าๆก่อนก็ได้ครับ
เอ่อการทำนะครับก็การ challenge ก็คือจะทำแบบนี้เนี่ยทั้งหมดสองรอบนะครับคือจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ได้ ครับ
ไปสองฝั่งกลับมาตรงกลางถือเป็นหนึ่งรอบไปสองฝั่งกลับมาตรงกลางถือเป็นสองรอบนะครับทำแค่สองรอบครับดูว่าใน
ครับ ครับ
สองรอบนี้เราทำได้กี่วินาทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะคอยจับให้ พร้อมแล้วไป เออนี่ถือเป็นหนึ่งรอบนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาเลยสองรอบโอ้โห น้องวอร์มทำได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง วินาทีอ่ะ
มาตามพี่สองครับ สาม สอง หนึ่ง ไป
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
สิบสามครับ
โอ้โหทำไมนานเจอแล้วครับสิบสามวินาทีนะครับก็อันนี้เป็น challenge ที่ พี่กับน้องวอร์มทำไว้นะครับน้องวอร์มทำไว้ที่
ครับ
สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับส่วนพี่ทำได้ สิบสามจุดหนึ่งหก วินาทีนะครับ challenge ดีๆแบบนี้นะครับเราจะมีให้ทุกคน challenge กับพวกเราได้ทุกๆ อี พี นะครับส่งคลิปมาได้ที่ Facebook Milo Thailand นะครับส่งมา challenge กับพวกเรานะครับแล้วก็ฝึกกีฬาที่บ้านกับ Milo จะมีอะไรแบบฝึกไหนมาให้ทุกคนได้ติดตามกันรอดูใน อี พี หน้านะครับผม
อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้นะครับ เจอเราสองคนใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย
บายครับผมเข้าบ้านดีกว่าเร็วๆ